ไม่รู้ว่าเธอคิดถึงฉันไหมกราบสวัสดีท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่กิวอลวันเสาร์นะครับผมระหว่าง 24 hour เจอกับ RGX นะครับได้กลับบ้านแล้วในรอบ 1 เดือน โอ้โห ไม่ได้อัพคลิปเลยจ้า เดี๋ยวผมจะไปนั่งไลฟ์สด PUBG แล้วจริงๆเกมนี้ผมเทไปเรียบร้อยนะครับผมไม่ได้ทำ quest เลยนั่นแหละ ผมกดกู้คืน 70 70 70 รัวๆเลยนะครับผม dungeon ก็ไปได้ลงโอเคเดี๋ยวรอกูดูกันในเกมนะครับทุกคนสวัสดีครับ
วันดา
อ๋อนึกว่าวันนาหมูโอเคพี่ 18 วิครับทุกคน1 4 ออกซ้าย5 1 8 ออกขวาครับผม
พร้อมยัง
อีที่สุด
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
เข้าใจแล้วนะ เตรียมตัวพี่แม็กพี่แม็กพร้อมยังเฮ้ยแป๊บหนึ่ง
มาเตรียม ขึ้นกลางครับขึ้นกลางครับไป
ทำไมไฟล์กูกับพี่เป็นดิสโก้วะเต็มตัวครับ
สี่
3 2
สาม สองหนึ่ง
บางคนไม่ได้ยินเสียงชอน
1โอเค
ไป
ไปครับชอนพุ่น
อุ้ยมันงัดลอยไวเกินพี่ชาย
โอ้ยโดนแกล้งแล้วไป
ดอกแดงมันไวเกิน
ลบมอนเลยครับ1 4โอเคบัคแคมเบะมาเลยบัคแคมเบะรวบเรียบร้อยแล้วแม่จังกลับมาเลยครับกลับมาเลยกลับมาเลยโอเคมาแล้วมาแล้วเบอร์หนึ่งมาหน่อยเบอร์หนึ่งโดดสวยโอเคครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณคิงผมชนแล้วผมชนแล้วผมชนแล้ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เฮ้ย
1 ถึง 4ครับ1 4 สาด skill เลยครับ
ไปไปไป
support ulti ครับ support
ไปไปตีเลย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 รู้ไม่ทันรู้ไม่ทันรู้ไม่ทันตีเลยตีเลยตีเลย
1 4 ulti เลยครับ support 1 4 ulti ครับ support 1 4 ulti เลยครับ
ฝั่ง นั้นหมดฝั่งนั้นหมด
support 1 4 ulti เลยครับผมโอเคเรียบร้อยบอลหมดครับขึ้นข้างบนครับ1
เอาต้อง เอาแข็งใหญ่ตาย
ถึง 4 ขึ้นข้างบน
จุดเอหมดแล้ว
หมดตายแล้วตายแล้ว
1 4 ขึ้นข้างบน
เอหมดแล้ว
กลับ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 
518บอลหมดแล้วขึ้นข้างบนครับ518
เหลือซีดีเหลือซีดีเหลือซีดีซีกับดีเหลือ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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว CD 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 CD
ดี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 
ไปดีไปดีไปดีตีหลัก
ดีดีไม่ครับทางเล็งไม่เล็งไม่ทับไม่ทับเล็งไม่ทับ
ตีหลัก 1 4 ไปดีครับไปดีไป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 เห็นเบอร์ 8ไหม
เล็งไม่ทับตามต้องไปตามไม่ติด
1ถึง 4 5 1 8ครับ 3 2 1 แทงโดดใส่เบอร์3หน่อยแทงโดดใส่เบอร์3ครับโฟกัสมอนก่อนเห็นมอนธนูไหมเอามอนเอามอนไม่สนคนไม่สนคนเอามอนก่อนเอามอนก่อน
ตามตามไม่ติดไป
ตรงนี้ออโต้ตรงนี้ออโต้มา
โอเคเล่นตีหลักตีหลักตีหลัก
สามารถ
ตีหลักครับผมตีหลักกลับมาเซตในสี่เหลี่ยมตีหลักกลับมาเซตในสี่เหลี่ยม
เฮ้ยกลับกลับไป เฮ้ยเดี๋ยวบอยตัวนึงเดี๋ยวบอยตัวนึงโอเคได้แล้ว
เขาหนาเขาหนา โอเคตีหลักทุกคนกลับมาเซตในสี่เหลี่ยมครับตีหลักกลับมาเซตในสี่เหลี่ยมครับเคลียร์คนในสี่เหลี่ยมเคลียร์คนในสี่เหลี่ยมโฟกัสทุกตัวที่ไม่ใช่แทงครับผม
อะไร เฮ้ยแต่แยกนะอย่า
แล้วมาตีหลักทุกคนเล่นในสี่เหลี่ยมครับเบอร์3เบอร์3เบอร์3เบอร์4กลับมาในสี่เหลี่ยมหน่อย
มันแรงนะ
ใช่ไหมเนี่ย
เอาขึ้นมาอยู่บนบันไดก่อนมารวมก่อนมารวมก่อน
โอเคโอเคตีหลักเล่นข้างบนไปครับตีหลักเล่นในสี่เหลี่ยมไปนะครับเบอร์5เข้ามาในสี่เหลี่ยมหน่อยจ้า
เล่นในสี่เหลี่ยมไว้ใครเกิดไปครับ
เล่นในสี่เหลี่ยมไว้เล่นในสี่เหลี่ยมไว้โอเคพี่คิง
เฮ้ย
พี่คิงติดตามกองทัพเขาไว้ที
ได้เดี๋ยวดูให้พาขึ้น
เจ ออโต้ตี
โอเค
ออโต้เยอะ
ขอบคุณสำหรับการชุบครับผม
หลัง
รวบแล้ว
อ่ะ
จริงจริงจริงเดือดร้อนเฮ้ยเจอเดือดร้อน
สามมา
โอเคตีหลักครับตีหลักครับตีหลักครับตีหลักทุกคนครับตีหลัก1
เดือดร้อน
ถึง 8ครับตามเบอร์8ครับเราจะโอบเขาตีหลักทุกคน damage ตีหลักทุกคนฟังเดอะปาร์คมาแล้วเร็ว1 ถึง 8เอาหนูวันเย็นออก
เหี้ยอะไรวะ
เห็นจุดดีไหมเห็นจุดดีไหมครับจุดดี
เอาสมอดออกเอาทีละคนเอาทีละคนเอาออกทีละคน
นะ
เอาหนูวันเย็นออกครับเร็วเร็วเร็วสวยตีหลักทุกคนอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายตามจูบุจูบุไปบัวจังเอาบัวจังออกมอสกิโต้เร็ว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 แนวหลังเขาแตกแนวหลังเขาแตก
เดี๋ยว ได้ ได้
บันไดล่างนะฝั่งบ้านเขานะมีออโต้
สู้ไปสู้ไปไคลินไคลินไคลิน
ฝั่งบ้านเราด้วยนะเขาเปิดฝั่งบ้านเราด้วย
มี
โอเค
หลายตัวอยู่หลายตัวเลย
ตีหลักทุกคนครับกลับในสี่เหลี่ยมกลับในสี่เหลี่ยมเลยตีหลักกลับในสี่เหลี่ยมเลย ตีหลักทุกคนกลับในสี่เหลี่ยมครับเลิกสู้ครับเลิกสู้กลับในสี่เหลี่ยมอ่ะฟังผมเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับ17 นาทีเราจะลงจุด2กันนะ
กลาง
โอ้ยเฮียแม่งเยอะชิบหายเลย
สู้ได้เพื่อนสู้ได้สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่อย่าไป
ไปสู้ได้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 
ได้
ดู
ชนไปชนไปชนไป
นี่เก็บคนฝั่งบ้านเขาอยู่นะเขาเกิดบ้านเราเยอะเหมือนกัน
ที่หลักครับกลับในสี่เหลี่ยมกลับในสี่เหลี่ยมเลยใครตายไปเจอสี่เหลี่ยมเลยครับ
อะไร
ฆ่าตัวหลุดเอาแต้มตรงนี้เลยเนี่ย
โอเคไปขึ้นกับสี่เหลี่ยมครับที่หลักทุกคนกลับมาในสี่เหลี่ยมครับ
โอเค กำลังไป
อ๋อพี่ต้อมพี่ต้อม พี่ต้อม
ฮะ
พวกผมอาจจะต้องลงไปแบบเหยียบจุด2หมดแล้วแหละเพราะตอนนี้เขาชนข้างบนเดี๋ยวเราชนไปเรื่อยๆหาแต้มก่อนก็ได้พี่ได้ถึง 2,000 เร็วสุด
ลืมทำหน้าที่สเกลเลยว่ะ 1,700ละลาวาลาวาลาวา
หรือจะให้ตีหลักแยกไปเลย
ที่ลองเขาบอกครับไปจุดไปซ้ายล่างครับไปซ้ายล่างไป
โอเคตีหลักทุกคนครับตีหลักทุกคนครับ
มึงเอาเทพจันทรามาลงตี้รองเหรอเนี่ยโอ้โห
ตีหลักทุกคนครับตีหลักครับเซตจุด A แทนครับจุด A ครับจุด A ครับมาจุด A กันครับเดี๋ยวเราค่อยๆกระดื้อไปครับมาตีหลักเล็กสู้เล็กสู้เล็กสู้ support heal ไปนะครับ support heal ไปนะครับ damage ครับ
ลงมาขยับ
damage เล็กสู้ครับ damage เล็กสู้ครับ
ติด
damage เล็กสู้ครับ damage ตีหลักทุกคนครับเลิกสู้ครับหยุดติดเล่นได้แล้วครับตีหลักทุกคนเซตจุด A ครับ damage ตีหลักทุกคนเซตจุด
ฝั่ง
A ครับ
อยู่ตรงกลาง
อ่ะ damage ตีหลักครับฟังคำสั่งผมดีๆนะครับเราจะวิ่งอ้อมไปนะครับลงขวาบนนะทุกคนเคลียร์ไหมตามเลข8มาเลยครับไป
มีสเกลด้วยว่ะ
มาเลยครับใครที่ตายแล้วนะครับบินมาเจอกันขวาบนเลยครับที่หลักทุกคนครับตามเบอร์8นะครับไปขวาบนครับผมบินได้บินครับบินไปเจอกันขวาบนเลยครับ
ซ้ายบนไม่มีคนนะ
มา
โอเค
ที่หลักทุกคนครับเซตขวาบนเลยครับ
ขวาล่างไม่มีคนเลยนะขวาบนขวาล่างไม่มี
รออยู่ พี่
คนไม่มีคนค่ะ
คนเลย
ที่หลักทุกคนครับเซตขวาบนเลยครับอ่ะที่หลักทุกคนครับใครก็ตามที่มาถึงแล้วฟังคำสั่งผมนะครับ support ครับ
จอน สเต็ป
โอเคพี่
ตีฝั่งบ้านเรามีคนไหมกี่คน
support กระจายตัวครับ support กระจายตัวครับทิ้งตรงกลางไว้ครับ
กำลังกลับไป
ล่างขวาล่างก็
บันไดบ้าน
อ่ะ
ว่างนะ
เขาเรา
โอเค
พี่บอล
กำลังกลับไป
ตี 5ถึง
ขวาล่างว่างมาก
ขวาล่างวันมาโอเคงั้นไฟเราโดน
ลาวามันเป็นสเกลหรือเปล่า
5ถึง8 5ถึง8ฟังผมครับ5ถึง8 5ถึง8 ครับ
ที่ลงไปซ้ายล่างอะไรรวม
5ถึง8ตั้งสติดีๆนะ5ถึง8กลับขึ้นไปบนแท่นครับผมแล้ว15นาทีครึ่งนะครับลงไปซ้ายล่างครับตี5ถึงตี8ครับกลับไปตรงกลางบนแท่นครับตี5ถึงตี8ครับกลับไปบนแท่นครับ1ถึง 4 อยู่ไว้
เขาอยู่ขวาล่างนะ
1ถึง4อยู่ไว้ครับ
เขาอยู่ขวาล่าง
เอาร้อยพี่หน่อยกุ้งร้อยพี่หน่อย
อ๋อเขาอยู่สายฟ้าโอเค
เขาอยู่ขวาล่างเขาอยู่ขวาล่างเขาอยู่ขวาล่าง
เราเน้น object ไฟก่อนเรารอเนี่ยอีกครึ่ง
โอเค 1ถึง4ครับ1ถึง4พอบอสเกิดแล้วนะครับเพิงนั้น
เข้ามาสายล่างเข้ามาเข้ามาเข้ามา
จิตนะ
โอเคตีอยู่
โอเค ตีหลัก5ถึง8ครับ
ยังไม่เยอะยังไม่
5 4 3 2 1 5ถึง8ครับ
มาเยอะอยู่มาเยอะเลยทางบ้านเขา
move จากตรงกลางครับไปซ้ายล่างครับไปเลย5ถึง8ไปซ้ายล่างเลยครับ
พี่ไม่ได้กุ้ง
ช่องแคบเขาช่องแคบเขา
อะไรพี่หนูไม่ได้ยิน
พี่ต้อม5ถึง8ไปถึงแล้วนะ
เอาไม้พี่ไม้ให้พี่หน่อยพี่มีไม้
อ๋ออ๋ออุ้ยพี่ขอโทษ
โอเคตีหลักครับเต็มตัว1ถึง4ครับเราเก็บตรงนี้เสร็จนะเรารอดูบอสต่อไปนะครับ 5ถึง8 ชนเลย5 ถึง8 เพลิงจิตได้เพลิงจิตเลยครับ
ซ้ายล่างคนเยอะนะซ้ายล่างคนเยอะมากมา ทางบ้านเขาเยอะมากทางบ้านเขาเยอะมาก
1ถึง4ครับเต็มตัว3 2 1ครับเพลิงจิต ulti ครับเพลิง
เขาก่อนเลยเพลิง จิตอันติเลยเพลิงจิตอันติ
ulti ครับเพลิง ulti ครับไม่ต้องจิตผู้ผิดครับ1ถึง4ครับเพลิงเดียวครับ
คนไม่เยอะจริงเฮ้ยเร็วๆคนเยอะ
เยอะจริงครับผมว่าผม
เขาถมเร็วรีบเอา
5ถึง8 5ถึง8 5ถึง8จิตเหมันเลย5ถึง8จิตเหมันเลยชนให้ชนะชนให้ชนะเอาบอสมาให้ได้สวยงามครับ1ถึง4 1ถึง4 1ถึง4ไปข้างบนครับ1ถึง 4 1 ถึง4ไปซ้ายบน1ถึง4ไปซ้ายบน1ถึง4วิ่งไปซ้ายบนครับ1ถึง4ไปซ้ายบนครับ5ถึง8ครับถ้าบอสตายแล้วเจอกับซ้ายบนครับตีหลักทุกคนครับไปซ้ายบนครับผมเลิกสู้ครับไปซ้ายบนครับกิ้งโดด
ซ้ายบนคืนต้องเอาซ้ายบนคืน
ซ้ายล่างเขากำลังไปซ้ายล่างจากขวาล่างเขากำลังไปซ้ายล่างจากขวาล่างเขากำลังไปซ้าย
กิ้งโดดบินครับ
โอเค
ล่างนะ
เอาไปซ้ายบนเขามาซ้ายบน
ซ้ายบน
มาตีหลักทุกคนครับซ้ายบนเลยแทง
บนบอ
แทงครับเก็บตัวทองใครยังมาไม่ถึงแทงเก็บตัวทองไว้นะครับใครยังมาไม่ถึงนะครับผม
เปลี่ยนขึ้นตรงกลางแล้วขวาล่างขึ้นตรงกลางแล้วจากขวาล่างขึ้นตรงกลางแล้ว
เหลือ เขาจะมาซ้ายบนเนี่ยเขาจะมาซ้ายบนเร็วเร็วเร็ว
โอเคตีหลักทุกคนครับ ใครยังไม่ ulti ครับ ulti ใส่บอสเลยสายบนเลย
30แล้ว
สายบนเลย
แล้วเร็วเร็วเร็ว
ตีหลักทุกคนโฟกัสบอสนะครับผมได้บอสตุ้มเรียบร้อยบอสของเราครับผม
โอเคบอลของเรา
เคลียร์คนเคลียร์คนตีหลักเคลียร์คนครับผมไม่ต้องสนใจมอนไม่ต้องสนใจมอนเอาคนเข้าออกก่อน
เล่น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 
ตอนนี้เขาอยู่ตอนนี้หนึ่งกองอยู่จุด
ตีหลัก
B นะครับหนึ่งกองอยู่จุด B
โอเคครับเรียบร้อยแล้วพี่คิงเรียบร้อยแล้วจบ phase นี้แล้วพี่มันเสมอละเราเคลียร์คนจุดซ้ายบนก่อน
ไอ้จุ้ งหลุดปุ๊บไม่ออกไม่ในทีมออกหาย
ตอนนี้เขามาจุด C นะครับเขาอยู่จุด C นะ
งงว่ะ
เขาอยู่จุด C โอเคพี่เดี๋ยวพวกเราเคลียร์ซ้ายบนก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปพี่คิง
แตกแล้ว
โอเค
ตอนนี้ตรงกลางเขาคุมนะ
เออทำไมคิงได้ทำไม
ตีหลักเคลียร์ซ้ายบนครับตีหลักเคลียร์ซ้ายบนครับ เอาซ้ายบนออกให้หมดครับไข่ทรงไข่สั่นนะครับผมโอ้ยเสียว
ตอนนี้กำลังตีซ้ายบนอยู่ซ้ายบน ไหนมา
บนอยู่นะท่านบนอยู่
ไฟฟ้าโอเคหมดแล้วหมดแล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ตีหลักครับตีหลักเล่นซ้ายบนก่อนนะตีหลักครับเราเดี๋ยวเรา move ไปด้วยกันนะตีหลัก
ซ้ายบนหมดแล้ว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 
พี่ต้อม พี่ต้อมจ๋า
ขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้นกลาง
เหลือ
พี่ต้อม
มาโซนกลาง
ขึ้น
เอาตีหลักทุกคนตีหลักทุกคนกลับมาเซตซ้ายบนก่อนกลับมาเซตซ้ายบนก่อนเราให้ตีรองขึ้นกลางก่อน
ลาวาวอลเลียวโอ้โห
ตีหลักคนมาเซตซ้ายบนก่อนครับเดี๋ยวเราขึ้นจากฝั่งบันไดบนนะเราจะต้องยึดตรงกลางให้อยู่ครับเราเชื่อมั่นว่าเรายึดอยู่นะ
หลบ
อ่ะตีหลักทุกคนครับเดินตามเลข8นะครับ
เดี๋ยว
ตรงจุดเอ
นะ
เรียก
คนเยอะเอเยอะ
เขาอยู่จุด B นะ
ตามเลข8 นะครับไปตีหลักทุกคนครับมาเซตบันไดบนตีหลักทุกคนครับเซตบันไดบน
เอเยอะเอเยอะกูดู
มา
ช้อนจุด
เอเยอะเอเยอะจริงเอเยอะจริงเอเยอะจริงเอเยอะ
เอรวมจุดเอช้อนมาจุดเอมาจุดเอรวมจุดเอแล้วก่อน
A เยอะใช่ไหมโอเคพี่ผมกำลังเซตเดี๋ยวผมขึ้นไปผมกำลังเซตเดี๋ยวผมขึ้นไปพี่ต้อม
เออเหี้ย
เยอะมากครับตรงกลางเยอะมากเนี่ยออกไม่ได้
ผมขอ 20 วิผมขอ20วิเอาตีหลักทุกคนครับ3 2 1ขึ้นข้างบนครับ
ขอส่งไว้ก่อนขอส่งไว้ก่อน
ขึ้นข้างบนครับตีหลักทุกคนขึ้นข้างบนครับแทงครับแทงเต็มตัวเห็นคนไหม
เอคนละ
เอา
โดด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 ตรงนั้นแปดไปไปไป
โดครับโด
ตัวเบอร์2ตีหลักตีหลักเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยต้องชนะจอแนวหลังเขาแล้ว
ครับ
มึงเอารีเมคมาเลยเหรอวะตรงกลางที่
พี่ต้อมพี่ต้อมตีหลักขึ้นมาหมดแล้วพี่ต้อมพี่ต้อมจอแนวหลังได้แล้ว
กลางเยอะมากครับ
ตีหลักทุกคนครับโฟกัส damage ก่อนโฟกัส damage ก่อนเอา damage ออกเอา damage กับคุยออกอย่าไม่ต้องเอาลบออกเสียเวลา
อย่าล็อกแขนอย่าล็อก
ขัดรีเมคให้อยู่น้อง
damage กับคุย damage กับคุย damage คุยชาบูชาบูออกสวย
จะเล่นก็เล่นไป ขัดรีเมค
ตีหลักทุกคนครับเก็บเพลิงเก็บจิตนะครับเก็บเพลิงเก็บจิตเก็บ ulti นะครับผมไม่ใช้เพลิงไม่ใช้จิตไม่ใช้ ulti ครับเคลียร์คนรอบนอกเคลียร์คนรอบนอกก่อนตีหลัก ตีหลักครับเคลียร์คนจุด A ก่อนนะอย่าไม่ต้องเข้ารีบเข้าสี่เหลี่ยม
เฮ้ยลิตเติ้ลเอลลิตเติ้ลเอลจะตี
ตอนนี้เขาเข้าไปอยู่ตรงกลางแล้วตรงสี่เหลี่ยม
บังคับเบไหวเหรอเอาตีกันเลยไหม
เข้าไปอยู่ตรงสี่เหลี่ยมแล้วนะ
เอาอะ
โอเค
ช้อนดันเข้าไปตรงกลางเลยดันเข้าไปตรงกลาง
ไม่ นะครับมา
หูวันติดสกิลเดียว
อยู่ตรงกลางอยู่พี่อยู่ตรงกลางอยู่ตีหลักเคลียร์เลยไข่ซันแตกโอเค
ล็อก damage ครับล็อก
มา
damage เข้าไป
เขาอยู่ในสี่เหลี่ยมเยอะเขาอยู่ในสี่เหลี่ยมเยอะ
ครับเขาขึ้นไปหา damage ขึ้นไปหา damage ครับ
สี่เหลี่ยมเยอะสี่เหลี่ยมเยอะ
โอเคโอเคตีหลักครับตีหลักครับเล่นโซน
ตอนนี้
A ไว้นะเล่นในสี่เหลี่ยมโซน A ไว้นะครับผมในสี่เหลี่ยมโซน
ชนะกันได้เราเริ่มคุมแล้วตรงกลางอ่ะ
A นะ
เข้ามา
ในสี่เหลี่ยมโซน A นะครับผมในสี่เหลี่ยมโซน A นะ
ยืนไม่ได้
ไม่เลยไป B นะไม่เลยไป B นะ โอเค
เราฮิวเราเน็ตแรง
มา อ่ะตีหลักครับฟังผมดีๆนะครับเดี๋ยว11นาทีนะผมจะสั่งเซตอีกหนึ่งรอบนะครับ11 นาทีผมจะสั่งเซตอีกหนึ่งรอบนะครับผมตีหลักเราเซตกันที่
รอบแล้วก็
A อีกหนึ่งรอบนะตีหลัก
แทงพยายามเก็บโดดแทงพยายามเก็บโดด
11นาทีนะครับ ตอนนี้เล่นไปครับตอนนี้เล่นไปครับ
โอ้ ออกไม่ได้ครับ
ตรงกลางเริ่มคุมตรงกลางเราเริ่มคุมแล้วดันเข้ามาหน่อย
ดันเข้าไปครับดันเข้าไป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 
โอ้พี่พี โอเคลึกใครจะตายกิ้งออกนะใครจะตายกิ้งออกนะ damage เขาหนักนะ damage เขาหนักจัดเลยนะ
อยากเกิดใคร
ใครตายกิ้งออกนะครับแต้มเขาไหลแต้มเขาไหลว่ะโอเคตี้หลักทุกคนครับกลับมาจุด A ตี้หลักทุกคนเลิกสู้กลับมาจุด A ครับเราให้ตี้รองชนไปก่อนเดี๋ยวตี้หลักโดดเข้าไปใหม่ตี้หลักเซตก่อนตี้หลักเซตก่อนตี้หลักเซตก่อนเขาแรงกว่าเรา
รอครับดันเข้าไปครับดันเข้าไปตรงกลางนะครับไปตรงกลางยืนโซนตรงกลางแล้วครับแต่ตายเกิดมาใหม่ตายเกิด
โอเคพี่ต้อมชนไปนะพี่ต้อมตี้หลักทุกคนเบอร์4มาหน่อยเบอร์4เบอร์4เร็ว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 จุด A จุด A เดี๋ยวนี้ผมให้10วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ตี้หลักอ้อมตามเบอร์
ยัง อยู่ตรงกลางแล้วอ่ะ เอาหน่อย เพื่อน
เข้ามาเข้า
8
ตึง
มาเข้า
ตามเบอร์8อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาตี้หลักอ้อมมาก่อนอ้อมมาก่อนแทงเต็มตัวนะครับแทงครับโดดเข้าไปแต่ไม่ต้องเปิดตัวทองครับโดดมาเลยโดดมาเลยตามเบอร์8มาเลยตามเบอร์8มาเลยมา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 
อันนี้ครับ
อ้อมมาสวยงามสวยงาม7 3 7 3 5ตามมาเลย support ครับเล่นแนว damage support เล่นแนว damage เลย โอเคแทงเก็บตัวทอง
ไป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 
เคลียร์เลยคุมเลยคุมเลย
พี่ขัด
เขาแตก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  damage damage ตุยต่อตุยต่อ
อยู่ ขัดเลเมสอยู่น้องไปเลย
เขาแตกสวยจูบุจูบุสวย
ไปเลย
ตาม
แทงเต็มตัว
น้องอยู่ขับตัวแรงไม่อยู่
10 นาที5วิตีหลักทุกคนนะครับแทงครับ10นาที5วิโดดกลับไปที่บอสนะครับ10นาที5 วิ
เอากูถง
โดดกลับไปที่บอสนะครับ
ขัดตัวแรงไว้โอเค
บันไดล่างเขาอยู่บันไดล่างซอย
ไม่ต้องชาร์จ
เต็มตัว damage ทุกคนครับกลับในสี่เหลี่ยมตีหลัก damage ทุกคนกลับในสี่เหลี่ยมแทงเต็มตัว
ตรงกลางเคลียร์ตรงกลางตรงกลาง
3 2 1แทงโดดกลับมาบอสแทงโดดกลับมาบอสแทงโดดกลับมาบอสโอเคเปิดทองไว้
ทำเห็นแล้ว
ตีเลย
จิตเหมัน support จิตเหมัน ulti
ตีอ๋อ
ยังไม่
1 ถึง 8 ulti เร็ว ulti เลย ulti เลยครับจิตเหมันเพิ่มวิโฟมใส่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 ไม่ต้องร่วมบอลเอาบอสเอาบอสเป็นของเราไหมเป็นของเราเออ
ได้สวยสวยสวย
สวยสวยสวยชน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 อย่าหยุดอย่าหยุดโอ้ย
สี่เมตร สี่เมตรแน่นอน หาย สี่เมตรไม่อยู่
โดน
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เอาเลย
ชน Zombie Simulator ไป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 
แกไม่โผล่มา ยังไงล่ะ แกต้องเป็นผู้นำแกหายไป
เยอะนอนเยอะจัดเลย
ตึงตึงตึงเพื่อนตึง
เออ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดแล้วคุณตายอ้าว
เอ้ยใครมันดักหน้าบ้านอะเอามันออกนี้
โอ้ยโดนลูก เอาคายหมดคายหมดไม่ต้องสนบอลคายโอ้
ตรงกลาง
ตีหลักไม่ต้องสนมอนเว้ยเอาแต่คน ลาวาลูกมอนเหรอลูกมอนเหรอลูกมอนเหรอ
สู้
เก๋ไม่มีสิทธิ์ที่จะล่วงมอน
เลงสู้เลย
เฮ้ยตรงกลาง
เรา
ชน
ไปเอาสู้ไป
ตรงกลางเหมือนว่างอะไรเนี่ยเหมือนเราหลับแล้ว
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยใครตายแล้วเกิดเติมตรงกลางหน่อยเร็ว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 
เฮ้ยอะไรของมึงที่ ที่เอาที่เอาที่
เล่นจุด A เล่นจุด A กับในสี่เหลี่ยมเล่นจุด A ในสี่เหลี่ยมโอ้โหนี่เราดันกันสุดเฮ้ยพอเลิกตามซับเลิกตามซับเสียเวลา
เฮ้ย
มา
ไอดีเอ็กเอา
เฮ้ยเอาลาเมสออกนี้มังกรสุริยานหนอมังกรสุริยานหนอมังกรสุริยานหนอแจ๋วอ๋อแจ๋วอ๋อเรียบร้อยตายยัง
เจอต่อ
ได้แต้มยังครับยังไม่แต้มนะ
เฮียเขาได้บอสด้วยนั่นน่ะ มันเป็นช่วยด้วย
เชื่อได้บอสไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนามหลักเสียบอสเฉยๆมันแค่นั้นเองอะเดี๋ยวก็ชนะชนต่อไป
ไปวันอย่าไปวัน
ไป
สู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อ
ตีหลักตีหลักในสี่เหลี่ยมทุกคนครับไม่เล่นตรงอื่นแล้วนะในสี่เหลี่ยมเราดันเข้าไปเรื่อยๆเราดันเข้าไปเรื่อยๆมอสอ้วนเอาไอ้อ้วนนี่ออก
ตายตาย
นี่เน่นี่เน่ไอ้ฉลามฆ่าฉลามดิอยากแดกหูฉลามแล้ว
โอ้โหทูทีมชาไทยกูตีแทงกูตีกับแทงเพื่ออะไร
ตาย เหมือน เฮียเขาตรงกลางเหมือนก็
ตีหลักครับตีหลักครับดันมาเลยตีหลักตีหลักดันมาเลยดันมาเลยตีหลักครับตีหลักตามเบอร์ 8มาเลยตีหลัก
ตีกับแทงเพื่ออะไรกัน พี่ไม่ช่วยแล้ว พี่ไม่ช่วยแล้ว
ตีหลักครับลงลานดินเลยลงลานดินเลยบินโดดลงลานดินเลยครับเดี๋ยวตีรองเขาตามมาเองตีหลักทุกคนลงลานดินลงลานดินลงลานดินมาเลยเห็นเบอร์8ไหมโดดกิ้ง
มา
ไม่ช่วยแล้วพี่ไม่ช่วยแล้ว
โดดกิ้งลงลานดินมา ลงลานดินมาโอเคเคลียร์คนที่ลานดินนะครับ
โหเย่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 อะไรตีก่อนแล้ว
เฮ้ยใช่
โอ้โหดอกไปลูกเลย
บินหมดแล้วเนี่ยโลกไก่
ฆ่าฆ่าไปก่อน
ฆ่าไปเรื่อยๆ
แอปได้อย่าง
Mister Somebody
สู้มิสเตอร์คะแนนเราตามอยู่เราตามอยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตามอยู่สนามหลักทำได้อยู่แล้วสนามรองหมดขยี้เขาต่อไป
ตาม เดียว ตาม
เขา 8,000 น่ะ
ฆ่ามันได้หมด
เขา 8,000 จากการฆ่ามอนใช่ไหมเราไม่สนเว้ยเราจะ 8,000 จากการฆ่าคนไปดันไปหน้าบ้านเขา
หาเลย
อยู่
เร็ว
เพื่อนปิดบ้านเลยเพื่อน
ขวาล่างอยู่ขวาล่างอย่างเยอะ
เขาไม่หลอกกันแล้วอ่ะ
ขวาล่างเยอะเหรอ
ขวาล่างเยอะมันกำลังมาลงตรงบันไดฝั่งมันอะฝั่งบ้านเขาอะเยอะ
นี่ตามทางหมูหวานเย็น กับนี่ คาปูชิโน่ลูกรักผมเอง
ตัวหน้าบ้านเลย
นี่แน่นี่แน
เฮ้ยห่าง400 ห่าง400ห่าง400ทุกคนไปห่าง 400 400
่ เลียถังเลียถังเลียถังโอ้ยเสียว
เดียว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 
แจ็คเอลเขาลงมาล่างหมดเลยเหรอผมสงสัยมากเลย
ตัว แรงตัวแรงเขามาลงล่างเนี่ยเมื่อกี้ก็เจอเลเมสโอ้โหตัวตึง
โอเค โอเคตีหลักจ๋าตีหลักจ๋านะบ้านเขาไม่มีอะไรแล้วอ่ะตีหลักมาตามหาเขากันหาเขากันมาเดินกันเป็นกวนๆครับมาขี่ม้าทุกคนขี่ม้า
หา
ยึดธงดินแดงตาม
อุ้ยข้างหลังเยอะข้างหลังเยอะตีหลักตีหลักตีหลักข้างหลังก็มาเร็วแทง
ยึดธงไปเอ้ยแต่แต้มมันตาม
กลับ
3 2 1โดดเข้าไปแล้ว
แล้ว
ส่งพลังขึ้นไป
พอวิวจิเดมานอันเต
หลังไหนวะ
เดินเดินเดินโอ้โหเขามา
ข้างหลังหลังหลังชอนตู้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โคตรเยอะเลยเชีย
หลังบ้านเขา
อันเตเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมมานะ แมวกัดสายปลั๊กแป๊บนึงปลั๊กดับ
เขาจะอยู่ตรงกลางอ่ะมันออโต้ไปตรงกลางหมดเลย นั่น
ไป
โอ้โห
ใครไม่อ่านไลน์พ่อ
โอ้ยคุณโดนดึงอ้า
เป็นอยากเป็นชินบูเลย
โอ้โหเหมือนเข้ามาใน
โอ้โหตรงบ้านชอนตรงบ้านเราบ้านเราบ้าน
ดงอะไรวะเนี่ย หน้าบ้านเขาหน้าบ้านเขาหน้าบ้านเออบันได
ตรงมาข้างบนชอน
หน้าบ้านเขาถูกแล้ว
ฝั่งบ้านเขาเยอะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาตรงบันไดตรงบันไดตรงบันได
สีชมพู
บันไดข้างบนเนี่ยเขาไต่ขึ้นมาแล้ว
ไปเต็มเลยอันติแล้วอันติแล้ว แปะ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 
ล็อกแรก
โอ้ my
เอา
มาไหลไหลไหล
god แมวกัดเมาส์จริงด้วยเมาส์แดบมา
ร้อย ล็อกแรกมึงยังไงล่ะล็อกแรกมึงยังไงล่ะเลิก
เฮ้ยแต้มสนามหลักเราตามมาแล้วเว้ยชนต่อ
ล็อกแรกมาดิมา แต้มตามแล้วแต้มตามแล้ว
ไป เอาให้ถึง 7,000 แล้วเอาให้ถึง 7,000 แต้มเขาไม่ขยับเลยเนี่ยเราถึง 7,000 แน่นอนสู้ต่อไปเขียนกิโล
เชไปสู้ไปเล่นไปเล่นไป
ชาร์จอะไร
นี่
ชาร์จอะไรล็อกแรก
ลาเต้ลาเต้เรามี double ลาเต้
มาชา
เบอร์หนึ่งโดนยำเยอะมากตีหลักจ๋าช่วยเบอร์หนึ่งหน่อย ใครมี ulti ขึ้นมาข้างบน ulti ได้เลยนะชูคงชูครีมแต่กวาดมันออก
พี่คุณหลิวโดนตีอยู่คุณหลิวโดนแล้วป่ะ
ดันมาเล่นมาเล่นมาเล่นเล่นมา
นี่เน่นี่เน่
แม่งสับเลย
เล่นต่อไปเล่นต่อไป Damage จ๋า damage ไม่โฟกัสแทงนะเฮ้ยทำไม support เขาเยอะจังวะพี่ต้อมผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมหันไปทางไหนก็เจอแต่ sup เนี่ยฮัลโหล
ของพี่เจอแต่แทงอะ
พี่เจอแต่ฉงหลงเนี่ยชอนแย่อะไรวะ
เจอแต่ sup
ไม่เจอทุกอาชีพเลย
เดี๋ยวล็อก
แม่งช้าแล้วแม่งขัดแม่งไม่ได้ด้วย
damage กระจายนะ damage ไม่ตี tank นะ damage ถ้า
ไป
damage คนไหนตีแทงผมตีมือนะ
เลย ไปเลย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 
damage ไม่ตี tank นะจ๊ะ damage ไม่ตีแทงนะ
เลิกลัก เลิกลัก
เลิกหลักเลิกหลักไม่มีมีแต่
ลึกละ
เลิกลัก
ล็อกแรกหรือเปล่า
ตรงบันไดขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยโอ้โห
ล็อกแรกอะแรงเกินสงหลงอะ เทพสูรเทพสูร
ขาซ้ายขาซ้าย แฟนติหัวกู
ชูครีมกาไทย
ชนไปอ๋อ
นี่ไงชูครีมกาไทยมาคนเดียว
ไอยูคีมันยังไม่ตายเลยเหรอวะเนี่ย
หลุด
ชูครีมโคตรเอิดเลยพี่ไม่ตีเลยแล้ว
หลุดเทพ อุ้ยไม่ตายไม่ตายมันหายตัวมันหายตัว
ตายตายแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งหายตัวอีกเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันโล่
ขอขามาครับขามาขามาครับไปได้หนึ่งไปเลยไปเลยไปเลย
เออเจอเลยเมสชิบหายแล้วหนีชูครีมมันจะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย damage มันเยอะจังวะ
กลับไปอีกมึงเป็นอะไรกูบ้าไหมเนี่ย
เข้าเหรอเข้าเหรอ
กระฉุดกระชากลากดึง
อ๋อตีหนึ่ง support เราไม่เกิดว่ะลืม
กลับมา กลับ
support auto กรรม
เอา
ลอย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 
เฮ้ยเออ
ลอยลอยอยู่กลาง
เดี๋ยวต้องไปหา
คือคุณหลินชุบมาแล้วคุณหลินฮิวผมเลยเพราะว่าตอนนี้เสียงชิงมัน
หลินลี่เฟิงหลินลี่เฟิงสู้เขานะหลินลี่เฟิง ท่านเป็น support คนเดียวของตีเราหลินลี่เฟิงสู้เขา
มันเร็ว เออกดพิฆาตไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงเชง
อุ้ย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  อย่าตายอย่าตายอย่าตายเออสองคน รอดแล้วเว้ย
อ้าวสวนไม่เจอคนเลย เข้าบ้านก่อนเลย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ตรงกลางนัวมากตรงกลางในบ้านเขา
โอ้ยโอ้ย มามา
มันจะตายให้ได้แต่ยังก่อน
มา โอเคพี่ต้อมทุกคนช่วยด้วย
เขาอยู่ตรงนี้ด้วยวะ เขาอยู่สนามนี่ด้วย
โอ้
ใช่เลเมสอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเทพจันทราอะไรม
ย ชนไปชนไป
งงเลยกู
เฮ้
โอ้โห
ยทำไมเหมือนฝ่ามึงตีเมืองจันทร์เลยวะเนี่ยทำไมคนเขาแข็งจังวะ
ฮือ ฮือฮือกู
ได้เนาะ
เฮ้ย
กำลังเจอกับอะไรอยู่กูกำลังเจอกับอะไรอยู่
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
บอกกูทีเออ
เซตทันไหมเนี่ยอยากเซตก่อนไหวเชื่อโคตรแรงเลย
อุ้ยเฮ้ยมันอย่างแรงไอ้สัตว์
นี่เน่โอ้โหกูจิ้มโดนแทง
โอ้โหยิงมุ้ยอย่างแรงเลย
เล่นชั้นหนึ่งได้ไหมเนี่ยเฮียพันสองตัวเลยใช่ไหมเอ้ย
ที่จะยื้อ
โดนหายโดนกัดหายเลย
เฮ้ยตรงกลางเขาดันมาแล้วไอ้เหี้ยกำลังไปแล้ว
ตีหนึ่งสู้เขาเราไม่มีซ้ำ อย่าไปกลัว
กำลังใจมาจากห้องหลัก
เหี้ย กูมาเยอะเกิน
โอเคขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้ ไม่มีกิจอะไรแล้วครับไปผมแนะนำทุกคนกด 70% นะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับผม
อืม